อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาครับ จัดหนักนี่พี่โยครับผม
ดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สมาชิกหน่อยครับ
โอ้โห
อยากขึ้นดีเนี่ย
เดี๋ยวพามาดูผึ้งครับ เจอสองลังนะครับ เจอสองลังลังใหญ่กับลังเล็ก
ก้อนวะ
เอ็ม
เต็มบอกวะหนาขนาดนี้ลัง
เต็มเต็ม ได้ได้ นี่ผึ้ง
มึงดู
นี่ลังแรกนะครับใหญ่นะครับ ก็ยังมีอีกลังหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ไม่รู้ว่าจะขาวจั๊วหรือว่าแก่ นะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ
แต่ตรงนี้ไม่เก่ง
อ่าผ่านขึ้นไปแล้วครับ น้อยหวานเจี๊ยบครับ
หวานเทียบอะไรผานติดเทือกเขาแล้ว
หวานเจี๊ยบนะครับ หนามก็หวาน
เฮ้ย โอ้โห
หลังกำลังเต็มนะครับ
ลูกสาวโอ้เนาะ
กำลังกินกำลังกิน
กำลังกินเอาแม่มันไปด้วย
ทีหลังใส่เบอร์เล็กกว่านี้หน่อยพี่ได้ใส่ได้
โอ้ยมันล่อหัวแล้วอ่ะพี่คิงคอพี่อะคอพี่อะเปิด คอพี่พี่อะ
ไปเดี๋ยวรอลุ้นข้างล่างครับเริ่มครับเริ่มกวนข้างล่างแล้วครับ
มันลอยอย่างนี้
ลงมาแล้วครับขาวครับ น้ำหวานก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
ประมาณตัวอ่อนประมาณสองโล
ประมาณสองโลได้ นะครับไปดูอีกหลังครับ
เหมือนน้ำหวาน
มาดูอีกหลังนะครับ
อยากลองตีนี้อยากตีผึ้งหลังขนาดนี้
หลังเล็กนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะขาวหรือเปล่า
ครับผม
ขาวนะครับ
สวยอะไร
เต็มลังครับ
พี่ไม่ถึงลังเลย
เต็มลังแล้วคนมุดป่าอยู่นี่ครับ
นี่พานอยู่นี่ครับ
เปิดทีได้ดิ
ผานเล่นป่าเขาแล้ว
ไม่ใส่ไม่สวยเลยหมวก
พานติดอยู่ครับ
ขาวนะครับ บังกิ่งพอดีครับ ไปรอลุ้นข้างล่างครับ
เอาซอฟใต้
รอลุ้น
ลงมาแล้วครับ กับขาวนะครับ
โล
น้ำดิ
นี่
โลได้ไหม
ไก่เคียงได้ปะ นะครับเดี๋ยวรอลุ้นต่อครับ เผื่อเจออีกนะครับ อ่ะเจอมิมนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ไม่รู้ว่าน้ำดีหรือเปล่านะครับ ยังไม่เห็นน้ำนะครับ พอใช้ได้นะครับ ครับตามมาดูครับ อ่ะสวยอยู่นะครับ สวยครับ ไปครับดูต่อครับ อ่ามาเจอเยอะนะครับ เกาะซุ่มนะครับ อยู่ในพุ่มนั้นนะครับ ดูในกล้องเห็นหรือเปล่า เกาะซุ่มดำๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูครับ อ่ะใส่ควันแล้วนะครับ โอ้น้ำดีมากเลยครับ ใหญ่นะครับน้ำใหญ่นะครับ ย้อนแสงนะครับ น้ำใหญ่นะครับ น้ำใหญ่มากครับ ไปครับตัดก่อนครับ อ่ะตัดมาแล้วครับ น้ำหวานใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กนะครับ น้ำหวานเต็มหลอดเลยครับ ไป เก็บครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ ตัดมาแล้วนะครับ น้ำหวานก็พอได้อยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวลงครับผมสูงครับ ตัดลงมาแล้วครับ สวยอยู่นะครับ ลมพัดนะครับควันไปไม่ถึงหลังนะครับ ลมแรงครับ ไปครับขี่รถไปดูเรื่อยๆครับ เดินมาเจออีกหลังแล้วครับ เกาะซุ่มเลยนะครับ อยู่ดำๆนะครับ ไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อ่ะ ใส่ควันครับ ช่วงนี้น้ำเริ่มสวยนะครับ เต็มหลอดนะครับ น้ำเต็มหลอดครับ ไปครับตัดครับผม มีกลิ่นน้อยครับ เมื่อกี้โดนต่อยมาทีนะครับ อ่ะตัดมาแล้วครับ นี่ครับ น้ำเต็มหลอดนะครับ ไปครับ ดูอีกครับ อ่ะ น้ำดีนะครับ สวยเลยครับ ย้อนแสงนะครับ ปิดตาดูครับ โอ้หลังน้อยๆแต่น้ำดีครับ ไปเดี๋ยวตัดมาดูครับ โอ้ย เกาะอยู่กับเถานะครับ นะครับ อยู่กับเถาหญ้านะครับ ซุ่มครับ โอ้โห หลังแก่ครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกรังครับ เผื่ออาจจะขาวนะครับ